โกฮังกลับสู่ร่างเดิมสงสัยว่าดาบูร่าคิดจะทำอะไรเบจิต้าจึงว่าที่คิดจะทำอะไรน่ะมันแกต่างหากศัตรูมีฝีมือแค่นั้นกลับทำอะไรมันไม่ได้เมื่อลงมือแล้วก็ต้องดับลมหายใจคู่ต่อสู้ให้ได้แกมันใจอ่อนไม่ว่านาไหนก็สู้เหมือนกับตัวเองเป็นฝ่ายธรรมะพลังเท่านั้นที่จะเป็นตัวตัดสินดูพวกพิกโกโรสิเพราะพวกมันอ่อนแอเลยโดนทำให้เป็นหินไปแล้วโกฮังก็ฉุดคิดขึ้นได้ถ้าเราจัดการดาบูร่าได้คุณพิกโกโลกับคุณคุริลินก็คงกลับมาเป็นเหมือนเดิมโกฮังไม่มีข้อแก้ตัวเบจิต้าก็พยายามจะระเบิดยานอีกครั้งไคโอชินก็เข้ามาห้ามเอาไว้ตามเดิมแต่เบจิต้าไม่ฟังโกคูจึงต้องมาห้ามด้วยตัวเองเบจิต้าจึงสงบลงบาบิดี้กับดาบูร่าเฝ้าดูเบจิต้าจากลูกแก้วทีวีเจ้านี่เต็มไปด้วยจิตใจชั่วร้ายบาบิดี้จะขอใช้งานเบจิต้าหน่อยนะแล้วมันก็เริ่มสะกดจิตเบจิต้า เบจิต้าเอามือกุมหัวร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทุรนทุรายเขาแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าบาบิดี้เริ่มเร่งพลังมากขึ้นเบจิต้าก็เริ่มเบ่งพลังมากขึ้นพลังสุดยอดมากโกฮังถึงกับกระเด็นยานอวกาศสั่นสะเทือนพื้นดินด้านนอกเริ่มแตกออกพลังของเบจิต้ามหาศาลมากจากนั้นเขาก็สงบลงเบจิต้าลุกขึ้นมายิ้มเขามีตัว เอ็ม อยู่ที่หน้าผากเป็นลูกสมุนของบาบิดี้ไปซะแล้ว บาบิดี้ก็ย้ายเวทีการต่อสู้ไปยังลานประลองศึกชิงเจ้ายุทธภพที่มีมิสเตอร์ซาตานกับกรรมการอยู่บนเวทีเบจิต้าก็เบ่งพลังทำให้กรรมการและมิสเตอร์ซาตานกระเด็นออกนอกเวทีไป บาบิดี้ก็สั่งให้เบจิต้าชิงพลังงานมาจากเจ้าพวกนั้นซะแต่เบจิต้าไม่ฟังหนวกหูเป้าหมายของฉันคือคาคาลอตเบจิต้าก็ชี้หน้าโกคูปล่อยพลังใส่โกคูก็กันไว้แต่เขาก็ถลายไปตามแรงจนเอาไม่อยู่กระเด็นหลุดไปคลื่นพลังก็พุ่งไปที่อัฒจันทร์ระเบิดทะลุออกไปด้านนอกทำลายบ้านเรือนระหว่างทางจนควันพวยพุ่งเป็นหัวเห็ดฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายเราคนดูก็เริ่มหนีตายออกจากที่นี่กันโกคูกับเบจิต้าก็เผชิญหน้ากันแล้วตอนนี้ก็จบลง